โอ้ 20 ตัวนี้เท่าไหร่ ล้านได้ไหม <laughs> ไปไหนไม่ได้เนาะทำนาเลยเนาะ อ๋อทำนาแล้วลุงเลี้ยงอนุรักษ์หรือเลี้ยงขายครับ อ๋อเลี้ยงขายเลี้ยงอนุรักษ์ด้วยเนาะ เยอะครับผมควาย20กว่าตัวครับผมอนุรักษ์ด้วยขายด้วยใครสนใจเนาะ ที่นี่บ้านสะดอผมเยอะไหมครับเยอะไหม ควายล้วนๆกระบือกระไป โอ้ เจ้าของคุยกับเจ้าของกัน โอ้เยอะมากเยอะมาก ลุงขอเบอร์โทรได้ไหมลุงเผื่อมีคนสนใจ เบอร์โทรอะไรครับพี่
085
085
315
315
9745
9745เนาะโทรคุยรายละเอียดกับพี่เนาะ ถ้าใครสนใจ ที่นี่อำเภอขวาวสินรินครับผม โอ้ยอย่างสวยเลย20กว่าตัวเลี้ยงควายล้วนๆกระบือกระใบ บัฟฟาโล เจ้าของเจ้าของ เลี้ยงอนุรักษ์ด้วยเลี้ยงขายด้วย เลี้ยงจำหน่ายด้วยนะครับผม <coughs> ช่วงนี้ก็ทำนาแล้วออกไปไหนไม่ได้